นี่ครับยังไงฮะนี่ครับเรียบร้อยฮะอย่างนี้ฮะ ปาไปทีนึงครับเรียบร้อยครับของตัวครับอย่างนี้ฮะ ยังไงต่อฮะ นี่ครับเป็นแฮตทริกคุณต้นฮะ ไปนู่นแล้วครับนี่ครับสาดติไปทีนึงฮะโดนนินจาสตันอยู่ครับยังไงต่อต้องหนีออกก่อนฮะแล้วดันทีนึงฮะยังไงครับแท็บเล็ตออกไปนู่นนะฮะ โอ้ยเลือดทำไมมันหายเร็วขนาดนี้ เอาเลยฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ TMP TV นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มา อยู่เกม Hero of the World นะครับเรามานี่เลย Bombardier นะฮะ ฮีโร่ของเราในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Bombardier จะโหดขนาดไหนฮะ หลังจากที่เขาปรับ patch มาใช่ไหมว่าโหดมากเขาบอกกันมาแบบนี้ <laughs>
โหดจริงแพทนี้
นี่ครับตีฮะ
เดี๋ยวเราไปดูในเกมว่าจะโหดขนาดไหนด้วย
ไม่ต้องห่วงครับคิวกับต้นฮะ แน่นอนจริงๆใช่ไหม รัดแน่นอน
<laughs> ไม่ได้คิวแน่นอนเนี่ย
<laughs> นี่ครับอัดทีนึงฮะ เราก็เน้นมาเป็น skill หนึ่งฮะ นี่ไงโดนแล้วมึง
เฮ้ยเขาบวกแล้วว่ะ
เอาไม่พอ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโดนระเบิดเดี๋ยวทีนึง อัดหน้าไปทีนึงฮะระเบิดฮะเราจะเน้นเป็นระเบิดนำเหรอวะ นี่ครับตีไปทีนึงฮะ ไล่ฮะ โอ้โห มันแรงจังวะ คือ skill หนึ่ง
คือระเบิดแผ่นนี้มันจะปรับเป็น คือ ระยะเวลาไม่เกี่ยวละถ้านานหรือว่าเร็วก็คือแรงเท่ากันแต่แค่ถ้ารอนานจะสตันนานขึ้น
เดี๋ยวเรามาให้ต้นอธิบาย skill ดีกว่ามาใครที่แบบอยากฝึกเล่นตัวนี้แล้วมันโหดไง ตัวมันโหดไงใช่ปะ
เอาคร่าวๆนะเดี๋ยวจะ
นี่ครับก็ปาไปฮะ
แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยมันก็ เนี่ยเป็นคือปาระเบิดไปเป็นวงกลมเดี๋ยวเราใช้ดูเราแป๊บหนึ่ง
ก็อย่างเมื่อกี้ไง
ไม่ใช่แบบว่ากดให้ดูว่าวงใหญ่ขนาดไหน เห็นวงปะ
เห็น
เห็นไหมเห็นไหมวงก็ประมาณเนี้ยคือถ้าเราโยนไปแล้วอ่ะอีกฝั่งอยู่ในวงอ่ะก็คือจะติดหัวเลย คือดีกว่าแพทก่อนเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ skill เนี้ยมันจะโดน damage ทั้งหมด 400 หน่วย แล้วก็ จะอยู่ทั้งหมด 6 วินาทีด้วยกัน แล้วถ้ารอนานใช่ไหมมันก็จะสามารถ stun ได้สูงสุดถึง 3 วินาที
นี่ครับไล่นะนี่ครับวางไปทีนึงฮะใส่หัวแล้วระเบิดทิ้งลงฮะแดกวอลไหมแดกวอลไหมยังไงวอลมาแล้วคนนั้นป๊อปอี นี่ครับเรียบร้อย เป็นแม็กมัดได้คิวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาทำดีแล้วเขาไม่วิ่งให้เรานะเว้ย
อืม นี่เลยฮะ ถ้ากดได้แล้วกดได้สุดเนี่ย นี่ครับปาไปทีนึงแล้วปาระเบิดเลยฮะ <laughs> ส่วนอันติเป็นอะไรเอ่ยเป็นโยนระเบิดเหมือนเดิมไหม
อ่ะมา skill 2ก่อนดีกว่า
อ่า
skill 2ที่เรากดไปเมื่อกี้ที่กดแล้วมันจะมี เหมือน
อ่าทิ้งลูก
ลูกระเบิดหล่นลงมาเป็นวงกลมใช่ไหม
อ่า
ก็ไอเนี่ย skill เนี่ยมันจะสามารถใช้ใส่ป้อมได้ด้วยแล้วก็เวลากดใช้มันจะ ปล่อยระเบิดลงมาทั้งหมด2วิด้วยกันแล้วระเบิดอ่ะมันก็จะแรงประมาณ300 damage แล้วก็ทำให้ฝั่งวิ่งช้าลง 70% เอาละเอียดเลยนะยิบเลยนะ
มันสำคัญตรงที่ว่ามันทำให้เราเล่นวิ่งช้าลงมันสามารถทำให้เราแบบอะไรนะได้ทั้ง
นานๆที
assist เวลาวอลหรือว่าใช่หรือว่าได้ทั้งแบบ เอาไว้ gank ได้ด้วยอะไรอย่างนี้
ส่วน skill 3เนี่ยมันก็จะเอ้ยบอกกันบอก
มาอีกแล้วฮะยังไงครับปาไปทีนึงฮะ แดกบอลไม่ไอ้สองมับงอยฮะ
มันแก๊งดีไง ก็ skill 3มาต่อ
อ่า
<laughs> ก็ skill 3เนี่ยมันก็จะเวลาตีอ่ะเห็นมามันจะมีระเบิดเนี่ยระเบิดขึ้นดูนะ
อืม
ตีธรรมดาเนี่ยขึ้น damage ก็คือ skill เนี่ยมันจะ ส่งผล ทุก15วินาทีเว้ยคือเราสามารถตีระเบิดได้ถึง4ครั้งต่อเป้าหมายหนึ่งนะ
อ๋อ
คือถ้าเราเปลี่ยนเป้าหมายมันก็ตีได้อีก4ครั้งแล้วก็รีทุก15วินาที คือแม่งไม่เสีย mana แล้วแม่งไอ้นี่ไงมันไม่เหมือน patch เก่าที่ต้องกดใช้แล้วเสีย mana ใช่ไหมอันนี้คือเรากดตีได้เรื่อยๆอ่ะแล้วแรงด้วย
อ่า เฮ้ยนี่มันเด็กแว้นนี่แนวเนี่ย
เฮ้ยขาประจำขาประจำยังไง
<laughs> หนูจะไปนู่นแล้วฮะ โดนแล้วครับ นี่ครับยังไม่หกฮะ อาจจะโดนเตะกลับไปนี่ครับอย่างที่ผมบอกนะโดนเตะกลับไปนู่นฮะ แล้วไงใครแคร์ฮะยังไงนี่ครับเราปาระเบิดไปทีนึงฮะแล้วก็นู่นครับอันติไปเลยฮะ โอ้โห นี่ครับอย่างนี้ต้องโดนนะฮะ
The darkness is attacking one of your structures.
นี่ครับปาระเบิดอัดต่อครับเรามาคนเดียวก็ได้ฮะเอากำ โดนสเกลไล่วิ่งไล่บี้อยู่ฮะ เฮ้ย <laughs> เปเปอร์ยังไงล่ะ นี่ครับสองทีฮะเรารีบไปก่อนนะฮะ ไปโว้ย เสียใจด้วย
เฮ้ยโอ้โหปลามาว่ะเห็นเขาเดินเนียนนึกว่าไม่ได้ปลานะเมื่อกี้
<laughs> แต่พูดไปแล้วมาพูดถึง ulti ดีกว่าที่อย่างที่มึงใช้เมื่อกี้ฮะ
ก็ ulti เนี่ยมันจะปล่อยระเบิดออกมาเป็นเส้นตรงก็คือเราสามารถเลือกให้มันปล่อยได้แต่
มันแตกต่าง
patch เก่าอ่ะมันจะสามารถโยนได้ทั้ง map ใช่ไหม patch นี้ก็จะมีระยะของมันเนี่ยระยะประมาณจอหนึ่ง
อืม นี่ครับออกมาเป็น
เดี๋ยว เราใช้ดูอีกทีนึงแล้วกันรอ cooldown จบก่อนเดี๋ยวจะให้ดูว่าระยะมันขนาดไหน
ตอนนี้มันเป็น re mana ก่อนเลยเพราะว่าเราใช้ mana เยอะ ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ patch เนี้ยถ้าเราออกคทาฟ้าเรา
โจมตี
มันสามารถปล่อยได้ทั้ง map เหมือนกันเก็บตังค์นานอ่ะ4,200
นู่นนะไปแล้วฮะ
เห็นไหมเนี่ย
มาช้าแต่มาชัวร์ครับนี่ครับยังไงฮะปาระเบิดไปทีนึงฮะ โดนหมดครับอย่างนี้ฮะ ไม่อาจพลาดรักจากข้าได้ฮะ
Is attacking one of your structures.
เนี่ยดูเหมือนได้เปรียบอยู่ฮะ แต่ว่าพูดถึงมันพูดเยอะนะ <laughs>
ขายคนขายไอติม
A Hellborn have descended upon a Legion tower.
เอ อ แดกวอลไหมล่ะ
เดี๋ยวแล้วก็เทคอีกอย่างที่อีกอย่างนึงก็คือเวลาเรากดใส่กดระเบิดเนี่ยกด Q สองทีมันจะโยนระเบิดใส่ตัวเรา
The darkness is attacking one of your structures.
ก็คือเราไม่ต้องไปเล็งใส่ตัวแล้วเรากดสองทีก็โยนใส่ตัวเราเลย
ตัวเองแล้วเราก็วิ่งไปหาเขาเพื่อให้ติดสตันอะไรอย่างนี้
ใช่หรือว่าจะโยนใส่ตัวเองแล้วบิงเข้าไประเบิดก็ได้
แต่ว่าเกมนี้ต้นจะโชว์ให้ดูใช่ไหม <laughs>
เดี๋ยว ได้เอาดิ <laughs> ขอมาก็จัด
นู่นครับไปนู่นแล้วฮะปาไปทีนึงฮะ นี่ครับไปเรียบร้อยแล้วหลับไปแล้วฮะ
แรงมากอะ
นู่นแล้วฮะ
จะแก้ไปแล้ว
โอ้โหแม่งคือถ้าเราแก๊งสบายก็ดีเลยนะ
Dark Matter is eliminated.
คือตัวมันตีหนักอยู่แล้วอะ นี่เลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าเกมจะเป็นจบแบบไหนฮะ อันนี้คือแบบทั่วไปไปเนี่ยเขาออกกันไปเนี่ย ไอสัตว์
ก็บางคนก็ทำเป็นแท็บเล็ตนะฮัลโหล
อ๋อนี่คือจริงไหมเนี่ย
อ่า
ลิงก์ออกมาทำอะไร
ใช่ใช่บางคนก็ทำ บิงก็คือแบบโยนระเบิดใส่ตัวเองแล้ว บิงเข้าไปฆ่าแม่งเลย solo queue ไง มันตามเพื่อนทันแล้วแบบว่าแก๊งดีอ่ะ
เราก็เลยเลือกที่จะออกมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูที่เล่นบนใช่ไหมนั่นแน่นี่ครับไปดูแล้วฮะ นี่ครับวางตีฮะแต่ไม่โดนครับยังไงต่อฮะอันตีใส่แม่งเลยฮะ
เนี่ย ulti ก็เป็นอย่างเงี้ยเส้นตรงเห็นปะ
ถือว่าแกน่าจะเป็นหลังจากที่ว้าว
<laughs>
<laughs> นี่ครับจะโดนครับ นู่นครับนี่ปลาใส่เทเบิลฮะแล้วตีฟรีอยู่ครับแต่สเกลยังไงฮะนี่ครับตีตัวแตกไปทีนึง นู่นฮะมานี่แล้วฮะตีฮะ ดิ้งมาแล้วฮะ
นี่
นี่ครับ
โอ้โห skill ไม่โดนด้วยเมื่อกี้
Liberate.
ได้ไปสาม
เป็นแฮตทริกของคุณต้นนะ
เราได้สี่นี่หว่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ฮะ
เราได้สี่ตัวเลยใช่ไหมทีมเราอ่ะ
สาม สามตัว อ๋อจะเก็บได้สี่ตัวใช่เก็บห้าเลย
นินจาด้วยนินจาด้วย กลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวตอนนี้คุณต้นก็เก็บไปทั้งหมด9ตัวครับตาย1นะ assist อีก7นะ
The darkness is attacking one of your structures.
ส่วนเรื่องการ combo ด้วย skill หนึ่งเดี๋ยวจะให้คุณต้นทำให้ดูนะต้น
ได้เลยเดี๋ยวรอหาตัวก่อนว่าจะคิวตัวไหน เนี่ยมันจะโยนอย่างนี้เว้ย
แล้วก็บิง
ขึ้นหัว กด Q สองทีได้แล้วก็บิง
The darkness is
นู่นครับเพื่อนโดนอีกแล้วครับรีบ warp มาก่อนฮะนี่ครับเขาโยนอัดหน้าไปทีนึงฮะ แล้วเราก็ skill หนึ่งใส่ตัวเองครับอย่างนี้ฮะแล้วก็ blink มาตึ้มแบบนี้ฮะ มาเต็มเบิลเลยฮะ
Why can't we be friends?
โอ้ไปไหนครับนู่นนะอยู่นู่นฮะ
ถอยไป
อ้าวยังไงครับให้เพื่อนไปดักเหรอ นี่ครับยังไงล่ะฮะ เฮ้ย หาย
เขา warp แล้วมั้ง
นี่ครับก็อดคิวไปครับไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเขาก็ ยังรอช่ำอยู่ฮะ <laughs> เราอาจจะได้เห็นแบบเกมที่แบบว่าไม่ค่อยตึงนิดนึงครับเดี๋ยวไว้ถ้ามุติว่าอยากให้เล่น combo ไหนดีกว่า ผมมี เดี๋ยวผมจะคุยกับคุณต้นให้ครับว่าอยากให้เล่น combo ไหนสามารถคุยกับผมได้ที่ YouTube เลยครับที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์อะไรครับผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้ตอบนะขออภัยจริงๆนะ นี่ครับยังไงฮะนี่ครับเรียบร้อยฮะอย่างนี้ฮะ ปาไปทีนึงครับเรียบร้อยครับของตัวครับอย่างนี้ ยังไงต่อฮะ นี่ครับเป็นแฮตทริกคุณต้นฮะ
Liberate. Why can't we be friends?
เฮ้ยเฮ้ยควายจิวควายจิวไปไหน ไปไหนแล้ว นี่ฮะยังไงครับแบ็คพัดไม่มีบิงฮะ <laughs> นี่ไงไอ้สอง โอ้โห แรงจังล่ะ <laughs>
เข้าปะทะตรงนี้
เรียกได้ว่า แรงมากๆ
ใช่ skill หนึ่งนี่แบบว่าโยนแล้วระเบิดนี่ก็โคตรแรง
นู่นไปนู่นแล้วฮะ นี่เขาสลับตัวปลอมไปไทยนะแต่โดนยงโดนอยู่ฮะตรงนู้นครับ นี่ครับมีการ
A Legion.
ใส่มาให้ทีนึงฮะ อย่าติดกู ช่วยด้วย นี่ครับหนืดๆเพื่อนๆฮะ เฮ้ยช่วยด้วยบิงบิงนี่ ยังได้อยู่ไอ้สอง ไปนู่นแล้วเขาบวกต่อ โอ้ยพ่อเป็นแลมโบ้วะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยลาก่อน
The darkness is attacking enemy structure.
สเกลแอบตามเราอยู่เว้ย
เรียบร้อยฮะ ปีศาจกระหายเลือดของเราฮะ
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
นี่ครับเป็นโนแมดเป็นด้านหลายด้านป้อมไปแล้วฮะ แต่พูดถึงนี่แม็กพันนี่ซับดีมากเลยนะ น่าชวนไปน่า
ใช่แม็กนัทเกมนี้นี่ วิ่ง วิ่งผิวมาก
ใช่ น่าไปชวนแบบเขาเรียกนะเขาไปทำธุรกิจที่บ้านกูเนี่ยน่าชวนอยู่บ้านกู บ้านกูนี่ทำ
ขายตรงที่บ้านมึงอะนะ
เฮ้ย
อะ <laughs> บ้านมึงทำอะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ก็บอกว่าบ้านกูนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันไงอยากชวนเขามาเพราะช่วงนี้เหลือๆไงเหลือๆ
อืม อย่างนี้ก็รวยดิตอนเนี้ย
เฮ้ย
รวยหน้าดูเลยใช่ไหม
นวดน้ำมันไม่ค่อยรวยหรอกเดี๋ยวนี้ลูกค้าน้อย
ไอ้บ้าเอ้ยชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ย ไว้เดี๋ยวกูไปใช้บริการ
ได้ต้น มึงปกติมึงก็ใช้อยู่แล้วแหม
แรมเพจค้างเว้ย
ทำพูด
อ่ะ <laughs>
นี่ครับยังไงดีละฮะเขาวิ่งสวนเลนมาอย่างนี้ครับยกมือย้อนสอนเนี่ยมึงย้อนสอนเนี่ยย้อนสอนไงย้อนสอนไง นี่ครับยังไงล่ะฮะใส่ระเบิดใส่ตัวเองครับโอ้ใส่เพื่อน ไปนู่นแล้วครับนี่ครับผ่านติไปทีนึงฮะโดนดิจาสตันอยู่ครับยังไงต่อต้องหนีออกก่อนนะแล้วดัดทีนึงนะยังไงครับแท็บเล็ตออกไปนู่นนะฮะ โอ้ยเลือดทำไมมันหายเร็วขนาดนี้ นี่ครับโอ้ย เกมมันตึงนะเนี่ยพูดถึงนะไปไปมานี่เขาแบบว่าเขาคิวได้นะ เขาเถื่อนนะพูดถึงอะ
เราโดนล้วงกันเยอะด้วยแหละ
เออใช
เมื่อ่กี้ไม่รู้เป็นไรมังกรตายคนแรกเลยตรงเนี้ยเห็นปะ
อืม <laughs>
เราเอาของเพิ่มเลือดหน่อยแล้วกันเหนียวเหนียวนิดนึง
นี่ครับก็มาเป็นอะไรเอ่ยครับไอคอนเนี่ยนะ
ไอคอนนี่แหละเวลาบวกเราจะได้
เพิ่มเลือดเหรอ
regen ไง
อืมนี่ครับวาร์ปมาแล้วฮะ
คือเราสามารถ regen เลือดได้ตลอดเลยถ้า
โอ้จะโดนนะครับ
เราสู้ได้ก็
นี่ครับยังไงครับ
บวกกัน
มาแล้วฮะ
หลับหมดว่ะ
หูหลับหมดว่ะ ไม่ได้การแล้ว แบบนี้ต้องแบบว่าจะ save เองหน่อยนะ ไปไปมาตึงเฉย โดนแล้ว นี่ครับแต่เพื่อนมาเร็วมากนี่ครับแท็บเล็ตไปข้างบนนะแล้วปาไประเบิดทียังไงต่อระเบิดสเกาหรือเปล่าหมับเขาให้ครับเรียบร้อยฮะ นี่ครับบิงทันนะเย้ เฮ้ย ยูต้องทำเป็น replay แล้วมั้ง <laughs> นี่ขนาดมือเร็วขนาดนี้ ข้อมือจะขนาดไหน <laughs>
เฮ้ย นิ้วนางนิ้วกลางก็เร็วนะเว้ย
ลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
หนีแท็บเล็ตไปนู่นฮะแล้วไงต่อฮะ
รอดว่ะรอดอยู่รอดอยู่
<laughs>
โอ้โหกูนี่แม่ง เกือบหลายทีแล้วมันไม่มีอายอ่ะคือซื้อมาสองเม็ดแล้วไงแล้วมันตกแบงค์มันก็ซื้ออะ เราก็เนาะก็จะซื้อเองละ
<laughs> เกมอย่างตึงเลยฮะ ครับฝั่งนู้นก็มีอายฮะ ยังไงดีแล้วฮะ นี่ครับเราจะเน้นปลาแบบนี้ครับเพราะมันแรงมากฮะ เราจะเน้นปลาไปที่ตัวเขามากกว่าการที่ระเบิดเข้าไประเบิดนะ
ใช่เพราะว่ามันไม่ต้องรอไงคือแบบโยนชัวร์กว่าเออ
มันชัวร์กว่า
แล้วเวลาเขาวิ่งหนีอ่ะมันก็เราระเบิดได้ไงเพราะมันติด stun ด้วยเราไม่ต้องวิ่งตามคือมันเสี่ยงเกินไปที่เอาตัวเองเข้าไปแลกแล้วเขามีแบบตัวจับเยอะอะ
ใช่ เราก็เทคนิคการเล่นก็เป็นประมาณนี้ฮะ นู่นครับยังไงล่ะฮะ นี่ครับปาระเบิดไปทีนึงฮะแล้วก็อันตีไปเลยฮะโอ้โห รุนแรงมากครับขนาดเร็วน้อยยังยืนไม่ไหวครับแต่ไปนู่นแล้วครับยังไงครับแรมเพจโดนยกไปทีนึงฮะ นี่ครับทีมงานเขาก็มาเร็วเหมือนกันนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยฮะ เนี่ย <laughs> ต้องเอาคลิปมาขนาดนี้เลยวะ และอีกอย่างหนึ่ง skill นี้เขาแรงมากฮะใช่ไหมมันได้มากกว่าคำว่าเขาเรียกนะการ slow เอาไว้ gank อ่ะเพราะมันเอาไว้ kill ได้ด้วยมันก็รุนแรงเหมือนกันอ่ะ
ใช่ skill มันแรงนะ skill 3กับ2นี่ก็แรงมากเลยนะ ทำเป็นเล่นไปแม่ง75 damage ต่อทีนึงอ่ะ skill 3อ่ะ
เอาครับยังไงต่อดีแล้วฮะ เกมนี้ก็ผ่านมาประมาณ17 นาทีครับดู GPM คุณต้นดีกว่าครับประมาณ800ฮะ เอาเลยฮะ บวกรัวๆแน่นอนครับ มาได้ไกลเพียงอี้ไงทะลุมาด้วยครับยังไงนินจามาตันทีนึงอย่างสวยงามปะยังไงต่อครับเรวนอฮะนี่ครับมาฆ่าตัวนี้นะครับยังไงต่อโยนเปเปอร์ไปโอ้ยโยนโคตรคอมโบในตำนานยังไงต่อตีทีนึงข้างหลังยังโดนอยู่ครับยังไงต่อนี่ครับโดนเตะไปทีนึงยังไงต่อตีอี นี่เรียบร้อยอันนั้นแน่ ยังมีที่ไหนอีกไหม <laughs>
Is attacking one of your structures. The Hellborn have descended upon a Legion tower.
เดี๋ยวสมุนสเกลไม่มาออด้วยครับ ส่วนเรื่องการ ulti นี่คือเราจะสามารถ ulti ได้ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม จากการออกคาถาฟ้า
ใช่ถ้าเรามีคาถาฟ้าเนี่ยเราใส่ที่ไหนก็ได้ เล็กเฮ้ย แจกของกันหน่อยไหมแจกกิจกรรมหน่อยไหม
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
มาจัดเลยมา เดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนหามุมยืนก่อน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพูดไม่จบน้องๆงง
เอางี้เดี๋ยวอธิบายก็ได้ ไปนู่นครับยังไงครับตันไม่โดนครับยังไงต่อครับปาระเบิดไปทีนึงครับยังไงต่อระเบิดนี่ครับเรียบร้อยฮะ
นี่ขนาดนี้ยังตามกูไป
โอ้ยยังไงครับ แท็บเล็ตให้เพื่อนไปทีนึงฮะแต่ยังโดนอยู่ครับเปเปอร์มายกทีนึงครับเรียบร้อยหลับไปทีนึงฮะแต่ไม่เหลือครับอย่างนี้ครับ 1-2 กูเอาเว้ยโอ้โห 1-3 แล้วกูกลับก็ได้ <laughs> โอ้ยโดนติดแล้ว
โอเคเราได้คุยกันละเล็ก
น่าเศร้า
The Hellborn
มากิจกรรมนะครับ
on a Legion tower.
เดี๋ยวจะให้ทาย
มาเดี๋ยวเราจะ
ว่า ในฮีโร่ในทีมคุณต้นนะครับเกมต่อไปนะฮะมีตัวอะไรบ้างถ้าทายถูก2 ตัวครับรับไปเลย
The darkness is attacking one of your structures.
เท่าไหร่ต้นเท่าไหร่ให้
เอาสองตัวเลยเหรอน้องๆมันจะยากไหมว่าเอาง่ายๆก่อนไหม
เฮ้ยเอา2ตัวเลย
สองตัวงั้น300ทูบไป300ทูบไป
โอ้
ตอบถูกคนแรกให้300จริงๆเลยอันนี้จริงจังเลย
เย็ดจ้อ
เดี๋ยวเราจะประกาศผลหลังจากที่ปล่อยคลิปต่อไปแล้วนะครับ
เอางี้ครับ
ที่หน้าเพจนะเพจชื่อ TMP TV นะครับผม
ฟังก่อนนะ
อย่าลืมนะ
กิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้300ทูนะครับแล้ว300ทูในที่นี้ ง่ายๆเลยครับขอแค่แชร์คลิปนะครับคลิปนี้ แล้วแน่แล้วคอมเมนต์ Facebook นะครับไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะของ YouTube นะครับ ก็คือตอบ
ให้คอมเมนต์ใต้โพสต์แอดมินดีกว่าเล็ก
ในนี้ดีกว่า
เออ
ตอบในนี้นะครับตอบว่ามีฮีโร่อะไรบ้าง2ตัวครับทีมคุณต้นแล้วก็
นั่นแหละ
Hellborn
ชื่อคอมเมนต์ Facebook ครับอย่า
have descended upon a Legion tower.
ลืมคอมเมนต์นะครับ บางคนไม่ได้แชร์นะผมไม่ได้แจกนะครับ เพราะบางคนเขาตอบถูกจริงๆอ่ะ
A Legion barracks has fallen.
แต่สำหรับว่า บางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยกูแบบว่าถูกแล้วอะไรเงี้ย
A Legion barracks
เราก็แจกจริงๆ
ตอบถูกคนแรกนะจัดไปเลย300ทูติดต่อรับหลังไมค์ได้เลย
เอาดิแจกจริง
แจกจริงนะเนี่ย นี่แจกจริงมีคนได้เยอะแล้วนะนี่ก็ล่าสุดนี่แจกตัวทองไปก็มีคนมาติดต่อรับไปหลายคนแล้ว
ล่าสุดนี่กูก็แจกออนมา พักหลังนี่ไม่มีใคร จะเป็นสปอนเซอร์เลยแต่ไม่ต้องกลัวครับสปอนเซอร์ทุกคนนะครับที่เขาเอามาให้เราเราก็ไม่ได้เอาไปใช้เอง เราก็เอามาแจกลูกเพจต่อนี่แหละฮะ คือเรามองว่าเป็นสังคมของพวกเราก็คือเราก็อยากให้ทุกคนได้สนุกกับเกมมากกว่านะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะเอาบัตรไปทำอะไรเยอะแยะครับเราอยากเอามาแจกเพื่อนเพื่อนให้สนุกสนานด้วยกันดีกว่าฮะ นู่นครับโดนแล้วฮะ แท็บเล็ตไปแล้ว ลาก่อยฮะ ตัวฐานของความหิว เรามาสรุปกันอีกทีนึง
บางทีก็หิวเกินไป
นะอย่าลืมนะคอมเมนต์ตอบได้ที่ใต้คลิป เท่านั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันในเกมกันต่อดีกว่าฮะ นี่ครับตอนนี้ดู ตอนนี้คุณต้นก็คิวทั้งหมดนี่เลยฮะ24 เอ้ย23ตัวครับตาย4ครับ assist อีก14ฮะ เราจะคิวให้ถึง50เลยเพื่อนเกมนี้
30ก็พอแล้ว <laughs> 22 นาที
แม่งโคตรโหดเลยตัวนี้นะ นี่ฮะ เฮ้ยทำไร เมื่อกี้เขาเรียกว่าขู่เว้ยคือประมาณว่าถ้ามึงเข้ามามึงจะโดนอันติกูนะอะไรอย่างนี้อันนี้คือขู่ โดนแล้ว ดูครับมาแล้วครับทีมงานคุณต้นนะฮะ โอ้โห เขาเปิดนี่ครับ กูเกิลเฮดฮะตีทีนึงครับโดนนี่ครับเรียบร้อยฮะ แล้วแม็กมัสมาแล้วฮะ แต่แม็กมัสอาจจะต้องหนีไปก่อนเอายังไงครับโนแมนมาตีทีนึงฮะ ยังไงดีครับ <laughs> กว่าจะถึงก็พรุ่งนี้พอดีอะ
เฮ้ยเราไปร่วมสนุกกับเขาด้วย
ฮะ
รี skill อะไรมา
เอ้ย
โยนกันรัวๆเลยระเบิด
Legion Tower.
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวเรารอรี skill ก่อนดีกว่า
นี่เลยฮะ นู่นเขาไปแล้วครับเปิดแล้วฮะยังไงต่อทิ้งมานี่ครับใส่ แล้วไงต่อดีล่ะฮะ ตั้มไปทีนึงฮะ อันติครับโอ้ยยังตายอยู่ พร้อมบวกอีกครั้งใช่ไหมเสมอถ้ามันมีเรียนติแล้ว
ใช่เดี๋ยวเรารอแม็กมัดก่อน
นี่โดนใบไปทีนึงฮะยังโดนครับ โดนอันติฮะ นี่แท็บเล็ตออกไปตรงนู้นฮะ แล้วยังไงดี
เดี๋ยวใจเย็น
โอเลียนติไม่ล่ะ มับเขาให้ฮะ นี่ครับเรียบร้อยฮะ ไปนู่นนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวอันตีไปฮะเรียบร้อยไปครับนู่นนะปั๊ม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 ไปอันนั้นแน่ได้คิวฮะ มันเป็นไรครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้คิวแต่ว่าทีมไม่ได้คิวก็โอเคนะฮะ เฮ้ย โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกมหน้าดีกว่าดู GPM กันดีกว่าฮะ นี่ก็ประมาณเกือบ900ครับ 900เลยฮะ
A Legion barracks has fallen to the darkness.
โอ้โหต้องคิวทั้งหมด 25 ตัวครับตาย4 assist อีก16นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า
A Legion.
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย